น้องญาดานะครับ ช่างไม่ตีนะครับผมอ่ารอลุ้นรอเชียร์กันไปครับ
กินน้ำหาร้อยเด้อบ่พี่ห้าร้อยเด้อ
ตึงตึงแล้วหาทาเสียที่แล้วนะครับผม อ่อนแอเหลือเกินนะครับผมน้องญาดา หาทาเสียที่แล้วนะครับ ลำดับรุนแรงครับอ่ะ เฮ้รอเวลาจริงครับ สองร้อยห้าสิบผ่านไป
เบิ่งเอาเด้อนั่นทำไมเบิ่งเอาเด้อนั่น
อ่ะรอลุ้นต่อไปครับ เก้าสิบผ่านไป
ตามลงมา ปัง
โอ้
สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนน
สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ